สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางช่อง YouTube Channel รถยนต์มือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผมวันนี้นะครับเอาใจวัยรุ่น 1000X นะครับกับเจ้า ISUZU D-MAX SPACECAB 1.9 นะฮะ ตัว X Series Highlander ปี 2019 นะครับคันนี้ เป็นโฉมที่บอกได้เลยว่าหลายท่านกำลังมองหาอยู่หรือว่าได้หลายท่านได้รับ มีความชื่นชอบนะครับก็คือ หน้านี้จะเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นโฉมพารานุภาพพลิกโลกที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็คือหน้าโฉม Stealth นั่นเองนะครับนี่นะครับ Stealth จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละหน้ากลมๆมนๆนะครับก็จะมีตัว red line นะครับ ครับผมกระจังหน้านะครับโฉมที่เป็นเอกลักษณ์ของ X Series อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ทุกรุ่นเลยนะครับก็คือสติ๊กเกอร์นะฮะสติ๊กเกอร์ที่ติดคาดตรงฝากระโปรงและก็ตรงท้ายนะครับ ก็จะมีตรงกลางบ้างนะครับสองแถบบ้างแล้วก็ส่วนโฉมนี้จะติดอยู่ตรง เบียงด้านขวาซ้ายของตัวรถมานิดนึงนะครับก็คือถ้าเราหันหน้าเข้าไปหาตัวรถจะอยู่ทางด้านขวานะครับแล้วก็ Stealth เนี่ยนะครับเอกลักษณ์ของ Stealth เขาก็จะมีตัวเส้นตรงนี้นะครับนี่ครับ เส้นตรงนี้ครับจากคิ้วไฟตรงนี้นะครับอ้อมไปอีกคิ้วไฟทางด้านหนึ่งนะครับแต่พอมาเป็นตัว X Series แล้วนะครับก็จะเป็นตัวอักษรแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Red Line หรือว่าเป็นสีแดงนั่นเองนะครับเพิ่มสีสันหรือว่าเพิ่มมิติขึ้นมาให้ไม่เรียบจนเกินไปนะครับ ส่วนทางด้านข้างนี่นะครับก็จะเป็นตัว Highlander นะครับตัวอักษรนะครับสีแดงนะครับอย่างที่ผมเคยให้ท่านผู้ชมได้ชมไปไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีดำสีขาวนะครับหรือว่าสีแดงตัวหนังสือที่เป็น X Series หรือว่า Highlander ที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยแต่ถ้าเป็นตัว X Series จะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็น Stealth นะฮะก็คือ ตรงบันไดนี่นะครับตรงบันไดข้างมันจะไม่เหมือนกับ Isuzu รุ่นอื่นทั่วไปนะครับถ้าเป็น Isuzu ตัวอื่นทั่วไปเนี่ย บันไดเขาจะเป็นลายทางยาวนะครับแต่ตัว Stealth เนี่ยก็จะมีขั้นนิดนิดนิดมาให้นะครับก็บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของตัว Stealth มาให้นะครับส่วนภายในนะครับ ผมชอบ Isuzu ตรงที่ว่าเขาเก็บรายละเอียดภายในได้ดีมากนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นตัวSmart Cab นะครับสามารถเปิดแคปได้นะครับ Isuzu เนี่ยเขาจะเก็บภายในเก็บรายละเอียดนะครับภายในของตัวรถเนี่ย ได้ดีมากๆนะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแล้วก็จะมีตัว X นะครับบ่งบอกถึงความเป็น X Series มาให้นะฮะแล้วก็ตัวพักแขนนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นหุ้มหนังตัวนุ่มมาให้ตัว soft touch มาให้นะก็คือจะเป็นเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ ส่วนเบาะนี่นะครับหุ้มตัว พลาสติกถุงพลาสติกไว้นะครับ ตัวนี้เพราะว่ารถคันนี้สวยใหม่เดิมมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับไมค์นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมไมค์แต่ตอนนี้ดูกับด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว แถบนะครับที่อยู่ตรงคอนโซลหน้าก็จะมีตัว X Series มาให้นะครับ เป็นสีเงินตัดกับสีดำเงา แล้วก็คอนโซลสีดำๆเนี่ยมันจะตัดกันแล้วก็ดูลงตัวมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ส่วนด้านหลังจะเป็นเบาะแคปนะครับ ตัวนี้ หุ้มเบาะไว้นะครับ เพราะว่า มันใหม่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วก็ตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตตรงแคปนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ให้ดูกันชัดๆจะๆได้เลยนะครับ ว่าน็อตทุกตัวยังไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยทำสี ไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ ดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ มีมาให้นะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับ บอกท่านผู้ชมได้เลยนะครับว่า X Series คันนี้เนี่ย สวยเดิมนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอัลลอยสีเทาขอบ 16 จากเดิมๆจากโรงงานมาให้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ตัวนี้สีเทาแล้วก็จะมี sport bar มาให้ sport bar เนี่ยจะเป็น two-tone นะครับ สีดำตัวรถ ตัดกับสีเทาเงานะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมี กล้องถอยมาให้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ เพื่อนะครับ เวลาเราถอยเนี่ย เราจะได้มีมองเห็น ทัศนวิสัยทางด้านหลังนะครับ ได้ชัดเจนแล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น ในส่วนของสติ๊กเกอร์เนี่ยก็จะเบี่ยงมาเช่นเอกลักษณ์ของเขาอย่างที่บอกไปนะว่า ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ X Series ทุกรุ่นทุกโฉมเลยนะครับ ที่เป็น X Series จะมีสติ๊กเกอร์คาดมาให้ แล้วก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดงแล้วก็จะมีตัว X Series ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบันไดกันชนท้ายนะครับ เช่นกันครับ เอกลักษณ์ของ Stealth เขานะครับนี่ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของ Stealth นะครับ ทั้งบันไดด้านข้างและก็บันไดด้านท้ายนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเขาจะให้เป็นกุญแจแบบนิรภัย Immobilizer มาให้หรือว่าเป็น keyless มาให้นะครับ ท่านสามารถนะครับ สามารถล็อกรถนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ ล็อก หรือกดล็อกจากตรงนี้ได้เลย และอีกอย่างหนึ่ง อีซูซุเนี่ยนะครับเขาทำมามันจะคล้ายๆกับที่เป็นรถเก๋งนะครับ ก็คือพอคล้องมือเข้าไปเนี่ยมันปลดล็อกเลยครับท่านผู้ชมครับ เราไม่จำเป็นต้องกดก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ บางทีมันก็มีแบบ ถ้าเกิดว่าเราบางท่านนะฮะ บางท่านที่กดล็อกรถนะครับ แล้วจะเดินออกไปแล้วก็จะลองดูว่า มันล็อกหรือยังนะครับ อันนี้พอมาดึงปุ๊บ อันนี้เปิดแล้วนะฮะ นี่ครับ เปิดแล้วร้อยเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมครับ บางทีก็ต้องดูดีๆนะครับ ก่อนที่เราล็อกรถดูดีๆก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ ภายในนะครับแผงประตูเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น สีดำเงานะครับมีตัว X มาให้นะครับเดินด้วยด้ายสีแดงแล้วก็เบาะฝั่งนี้นะครับจะเห็นชัดเจนนะครับว่าเบาะนะครับเขาเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นสีแดงลายจุดๆนะครับ ตรงกลางนะครับข้างล่างก็จะทั้งตรงข้างตรงด้านข้างนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับแล้วก็จะมีตัวอักษรตัวหนังสือเนี่ยนะครับพิมพ์เป็น X Series ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมนะครับเลขไมล์คันนี้ ปี 2019 ตัว Space Cab Highlander นะฮะ เสียงบอกเลยว่านิ่มมากนะฮะนิ่มมากๆครับท่านผู้ชมครับ เอกลักษณ์ของ Isuzu ก็คือเน้นใช้งานง่ายนะครับแผงส่วนแม่ เพราะฉะนั้นแล้วแผงหน้าปัดเอ่ยหรือแม้แต่คอนโซลปุ่มควบคุมแอร์ควบคุมเครื่องเสียงเนี่ยก็จะออกดู ออกแบบให้มันดูเรียบง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับคันนี้ครับเลขไมล์นะครับอยู่แค่ 49,730 กิโลเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับ 49,730 กิโลเท่านั้นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปเขาก็จะเน้นในการใช้งานที่ง่ายนะครับแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างจะเรียบง่ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu เลยนะครับ มันก็จะเหมือนกับหน้ากากของ นึกภาพแรกขึ้นมาเหมือนตัวหน้ากากของตัวนักรบสปาร์ตานะครับในความคิดของผมนะครับภาพแรกเลย <laughs> ส่วนนี่ครับ มีกล้องถอยมาให้นะครับ นี่ ครับผม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมนะครับห้องเครื่องนะครับคันนี้นะครับห้องเครื่องเขาดูสวยงามอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ห้องเครื่องตัวนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีเครื่องยนต์ ดีเซล 1,900 ซีซี 150 แรงม้านะครับให้ความประหยัดนั่นก็คือขึ้นชื่อแล้วก็เอกลักษณ์ของ Isuzu จุดขายของเขาอยู่แล้วนะครับความประหยัดน้ำมันนะครับถึงแม้จะนะครับท่านผู้ชมครับ เครื่องยนต์แค่ 1,900 แต่ในปัจจุบันนะครับ ในส่วนสำนักแต่งต่างๆนะครับนำไปแต่งนำไปทำไปแมปไปอะไรเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับเป็นรถที่แรงมากๆนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่ ได้รับความนิยมนะครับของวัยรุ่นนะครับที่ชอบแต่งสวยแต่งหล่อแต่งเท่นะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมภายในกันนะครับห้องเครื่องนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถกำลังเพิ่งเข้ามานะครับก็ยังจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมส่งไปเก็บงานล้างห้องเครื่องนะครับเราเป่าฝุ่นเป่าอะไรออกนะครับอันนี้นะครับดูน็อตนะครับตรงนี้นะครับ น็อตตรงนี้นะครับน็อตคานนะครับด้านข้างนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เพจเดิมๆนะครับ ตัวอักษรคมๆนะครับ แนบสนิทนะครับ เอกลักษณ์ของ Isuzu ก็คือจะมีสีชมพูแต้มฝั่งเดียวนะฮะ ฝั่งเดียวครับถ้าเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu นะครับ และก็ นี่ครับคานด้านหน้านะครับน็อตนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ สีเทานะครับ เดิมทุกจุดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับหม้อน้ำของ Isuzu ฝาเขาก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ค่ายอื่นจะเปลี่ยนไปยังไงไม่รู้แต่ Isuzu ก็จะเป็นฝาแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับกับ Isuzu นะครับ D-Max SpaceCab 1.9 X Series ปี 2019 คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับท่านผู้ชมครับ เปิดตัวป้ายแดงนะครับ 835,000 บาท แต่สำหรับวันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีของเรานะครับนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมเพียงแค่ราคา 599,000 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับ 599,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับ ตัว Stealth นะครับ X Series ปี 2019 โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นพารานุภาพพลิกโลกนะครับท่านผู้ชมครับ ไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเองครับราคาแค่ 599,000 บาท ถือว่าคุ้มมากๆครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่ 0956122359 0956122359 ผมเหมาเป๋าตุงรอรับสายท่านผู้ชมอยู่นะครับ สอบถามรถรุ่นไหนยังไงก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ขอฝากท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับทีมงานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ